5 คำแนะนำของอิหม่ามชาฟีอี ท่านอิหม่ามชาฟีอี กล่าวว่า 1. ท่านอย่าได้พยายามที่จะเอาชนะในทุกความขัดแย้ง เพราะบางครั้งการรักษาน้ำใจสำคัญกว่าการรักษาจุดยืน 2. ท่านอย่าได้ทำลายสะพานที่ท่านได้เคยสร้างและใช้มัน เพราะบางทีท่านอาจจำเป็นจะต้องใช้มันเพื่อเดินทางกลับในสักวันหนึ่ง 3. ท่านจงรังเกียจในความผิด ทว่าจงอย่าเกลียดชังผู้ที่ผิดพลาด 4. จงให้ทุกอณูในหัวใจท่าน กริ้วโกรธการฝ่าฝืนกระทำชั่ว ทว่าท่านจงให้อภัย และเมตตาต่อผู้ฝ่าฝืนกระทำผิดเถิด 5. ท่านจงวิจารณ์ในคำพูด ทว่าท่านต้องให้เกียรติต่อผู้พูด เพราะแท้จริงงานของเราคือการขจัดโรคร้าย หาใช่การทำลายผู้ป่วยไข้ และอิหม่ามซาฟีอียังได้บอกว่า 4 สิ่งที่ทำให้เราได้รับริสกีนั้นก็คือ 1. คียามุลไล 2. มากด้วยการอ่านอิติกฟารในวักตูซุบฮีรุ่งอรุณ 3. ง่ายต่อการบริจาค 4. ทำการซิกเกตทั้งเช้าและเย็น และมี 4 สาเหตุที่ทำให้ห่างจากการได้รับริสกี 1. นอนในตอนเช้า หลังซุบฮี 2. ไม่ค่อยละหมาด 3. ขี้เกียจ 4. ทำร้ายหรือหักหลัง ทั้งนี้ทั้งนั้น ความมานะอุตสาหะ ความอดทนและการอดออม ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้ในสิ่งที่เราต้องการควบคู่ไปกับการดุอา เพื่อเป็นการมอบหมายให้กับพระองค์ และไม่ละทิ้งการทำอามาลอิบาดัตอยู่เสมอ อินชาอัลเลาะห์เนื้อหาบทความนิชาพัฒน์สุธี กลุ่มหะดีษที่คัดสรร หากสิ่งนี้เป็นประโยชน์ โปรดนำไปอามาลและบอกต่ออินชาอัลเลาะห์ 5 คำแนะนำของอิหม่ามชาฟีอี ท่านอิหม่ามชาฟีอี กล่าวว่า 1. ท่านอย่าได้พยายามที่จะเอาชนะในทุกความขัดแย้ง เพราะบางครั้งการรักษาน้ำใจสำคัญกว่าการรักษาจุดยืน 2. ท่านอย่าได้ทำลายสะพานที่ท่านได้เคยสร้างและใช้มัน เพราะบางทีท่านอาจจำเป็นจะต้องใช้มันเพื่อเดินทางกลับในสักวันหนึ่ง 3. ท่านจงรังเกียจในความผิด ทว่าจงอย่าเกลียดชังผู้ที่ผิดพลาด 4. จงให้ทุกอณูในหัวใจท่าน กริ้วโกรธการฝ่าฝืนกระทำชั่ว ทว่าท่านจงให้อภัย และเมตตาต่อผู้ฝ่าฝืนกระทำผิดเถิด 5. ท่านจงวิจารณ์ในคำพูด ทว่าท่านต้องให้เกียรติต่อผู้พูด เพราะแท้จริงงานของเราคือการขจัดโรคร้าย หาใช่การทำลายผู้ป่วยไข้ และอิหม่ามซาฟีอียังได้บอกว่า 4 สิ่งที่ทำให้เราได้รับริสกีนั้นก็คือ 1. คียามุลไล 2. มากด้วยการอ่านอิติกฟารในวักตูซุบฮีรุ่งอรุณ 3. ง่ายต่อการบริจาค 4. ทำการซิกเกตทั้งเช้าและเย็น และมี 4 สาเหตุที่ทำให้ห่างจากการได้รับริสกี 1. นอนในตอนเช้า หลังซุบฮี 2. ไม่ค่อยละหมาด 3. ขี้เกียจ 4. ทำร้ายหรือหักหลัง ทั้งนี้ทั้งนั้น ความมานะอุตสาหะ ความอดทนและการอดออม ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้ในสิ่งที่เราต้องการควบคู่ไปกับการดุอา เพื่อเป็นการมอบหมายให้กับพระองค์ และไม่ละทิ้งการทำอามาลอิบาดัตอยู่เสมอ อินชาอัลเลาะห์เนื้อหาบทความนิชาพัฒน์สุธี กลุ่มหะดีษที่คัดสรร หากสิ่งนี้เป็นประโยชน์ โปรดนำไปอามาลและบอกต่ออินชาอัลเลาะห์